สวัสดีครับ 3 นาทีกับกายภาพบำบัดแม่ปิง วันนี้ผมจะมาแนะนำท่ายืด ลำตัวแขนขาไปพร้อมๆกันนะครับ ท่ายืดนี้เราสามารถใช้เป็นท่าบริหารออกกำลังกายได้ด้วยเหมือนกัน ต่างกันที่ว่าถ้าเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อนี้ เราจะค้างเอาไว้อย่างน้อยนับ 10 นะครับ หรือ 10 วินาที แต่ถ้าเป็นท่าออกกำลังกายเราก็จะเป็นการที่ทำช้าๆก่อน อย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นก็ทำเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วแต่ความสามารถของท่าน ท่าเหล่านี้นะครับ ผมก็จะแนะนำว่าถ้า หากว่าท่านมีต้นไม้กิ่งไม้หรืออะไรก็ตามที่มีความแข็งแรงอยู่ในบ้านของท่าน เราก็จะใช้สิ่งเหล่านั้นนะครับ เป็นตัวที่ให้เราได้ยึด ได้เกาะนะครับ เพื่อความมั่นคงแล้วก็เป็นท่าบริหาร เรามาติดตามดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ยืดให้สุดนะครับ แล้วค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ 10 วิแล้วก็ลงมา ลองติดตามดูในคลิปต่างต่อไปนี้นะครับ ท่ายืดดังกล่าวนะครับสำหรับแขนขาและลำตัวนะครับ ท่าแรกก็จะเป็นท่าที่เราจะยืดทั้งแนวด้านหลังนะครับ ก็คือเอนไปด้านหลัง นะฮะเราก็จะยืด แขนให้สุดเลยนะครับ ชี้ขึ้นท้องฟ้าขาก็เหยียดไปด้านหลังให้สุด ก็เป็นท่าที่เราเหมือนกับแอนหลังทำตัวโค้งเป็นศรธนูนะครับนะฮะแล้วก็ท่าถัดไปก็จะเป็นท่าสำหรับ ออกด้านข้าง ก็คือการบิดตัวโดยใช้ขาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ วาดเขียนเหมือนครึ่งวงกลมไปด้านหลัง แล้วค้างเอาไว้นับ10แล้วก็กลับมา เสร็จแล้วก็สลับข้างนะครับ ก็คือทำแต่ละท่าเนี่ย ข้างใดข้างหนึ่งให้ทำซ้ำๆกันอย่างน้อย 5-10 ครั้งนะครับ ค่อยเปลี่ยนท่า หลังจากนั้นท่านอาจจะทำสลับท่าไปมาซ้ายขวาได้นะครับ แต่ครั้งแรกเนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้ทำข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสลับขา ก็จะเป็นท่าที่เราเอนไปข้างหลังนะครับเป็นท่าแอนหลังนะครับ แล้วก็ท่าบิดลำตัวนะครับ ก็คือบิดขาท่อนล่างไปข้างหน้านะครับ เรามาติดตามดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ ลองทำดู ขอบคุณครับ